สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกต้อมอินเตอร์ที่รักทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับการสรุปหวยของงวดวันที่ 16 เดือน 11 ปี 64 นะครับ อย่าลืมนะครับท่านที่ต้องการสมัครสมาชิกนะครับรายปีเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านจะได้รับเลขน้อยกว่าในคลิปที่ท่านดูอยู่นี้นะครับนะ แล้วเราก็จะมีตัวเด่นนะครับ ตัววิ่ง ให้ท่านด้วยนะครับ ยังไงก็ถ้าสนใจก็แอดไลน์มาที่เลขเด็ด79เท่านั้นนะครับ สมาชิกรายปีเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับรับไป 24 งวดนะครับ จากงวดที่สมัครเลยนะครับนับไป 24 งวดนะครับ สำหรับ เลขสรุปบนงวดนี้นะครับ3 4 5 6 7นะครับ3 4 5 6 7จะต้องมีให้เห็นข้างบนอย่างน้อย1ตัวนะครับ3 4 5 6 7ตัวไหนจะมานะครับ นะ3 4 5 6 7ยังไงก็ขาดไม่ได้นะครับหวยบนงวดนี้ถ้าไม่มี3 4 5 6 7รับรองไม่มีทางถูกหวยนะครับ3 4 5 6 7จะต้องมาให้เห็นที่ข้างบนนะครับ ครับนี่สำหรับชุด3ตัวโต๊ดนะครับเรามั่นใจว่างวดนี้จะต้องมาอย่างแน่นอนสำหรับชุด3ตัวโต๊ดนะครับ3ตัวโต๊ดงวดนี้ก็ สวยนะครับเลขงวดนี้สวยทีเดียวนะครับ คาดว่าไม่น่าจะมีเบิ้ลหามนะครับงวดนี้ไม่น่าจะมีเบิ้ลหามนะครับ น่าจะเข้าแบบเต็มๆนะครับสำหรับ3ตัวโต๊ดของเรานะครับ มาดูเลขล่างกันต่อนะครับเลขล่างวันนี้ได้เด่น1 3 5 7 9นะครับ1 3 5 7 9ไม่น่าจะหลุดข้างล่างนะครับจะต้องมาอย่างน้อย1ตัวนะครับ อยากทราบตัววิ่งตัวเดียวนะครับนะสมัครสมาชิกมาได้เลยนะครับท่านจะได้รับเลขวิ่งพร้อมทั้งชุด2ตัวตรงนะครับ และก็ชุด3ตัวโต๊ดน้อยชุดกว่าในคลิปที่ท่านดูอยู่นี้แน่นอนนะครับ อย่าลืมนะครับสมัครสมาชิกกันมานะครับรายปีเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับเลขดับงวดนี้นะครับดับ10หน่วยงวดนี้เราดับ9นะครับ9ไม่น่าจะมีใน10หน่วยนะครับหลักร้อยเราไม่ประกันนะครับเราประกันแค่10หน่วยงวดที่แล้วเราดับ0 10หน่วยนะครับปรากฏว่า0มาหลักร้อยไม่เกี่ยวนะครับเราดับแค่10หน่วยเท่านั้นเองนะทุกท่านคงเข้าใจนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับงวดนี้เราให้ดับ2ล่างนะครับ2ข้างล่างไม่น่าจะมีนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ นะ เราประกันว่าไม่น่าจะมี2ข้างล่างนะครับ โอเคครับอย่าลืมนะครับสำหรับท่านที่ต้องการสมัครสมาชิกต้อมอินเตอร์รายปีนะครับเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านจะได้เลขวิ่ง นะครับ เลข 2 ตัวตรง เลข 3 ตัวโต๊ดนะครับนะ น้อยกว่าในคลิปที่ท่านดูอยู่นี้นะครับ อย่าลืมแอดไลน์มานะครับ ที่เลขเด็ด 79 เท่านั้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามชม คลิปดีๆ จากผมต้อมอินเตอร์เป็นประจำทุกงวดนะครับงวดนี้ขอให้ทุกคนรวยรวยรวยเช่นเดิมนะครับ สวัสดีครับ